สวัสดีครับนายแพทย์กลวัชร์ เหล่าชัยศรีนะครับศัลยแพทย์ตกแต่งและผู้บริหารประจำ DRK Beauty Clinic นะครับ วันนี้ก็วันพุธนะครับ ก็มาในสัปดาห์ ที่เราจะเล่าให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการดึงหน้านะครับเนาะแต่ว่า มันก็มีคลิปดึงหน้าที่ผมทำไปบ้างบางส่วนแล้วนะครับเนาะ ก็จะเป็นพูดบางแง่บางมุมให้เราพวกเราได้เห็นภาพรวมนะครับ ของการทำศัลยกรรมดึงหน้านะครับเนาะให้มัน harmonize ให้มันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เพื่อเป้าหมายสูงสุดคือทำให้คนไข้มีใบหน้าใบหน้าที่อ่อนเยาว์ลงนะครับในหัวข้อที่ผมเตรียมมาดังนี้นะครับ ก็คือ less is more น้อยแต่มากนะครับเนาะ the art of facelift surgery นะครับเนาะแปลเป็นไทยได้ว่าศาสตร์และศิลป์ของการทำผ่าตัดดึงหน้า นะครับก็เป็น อี พี ที่ สี่สิบแปด แล้วนะครับเนาะ ก็เดินทางมาไกลนะครับเนาะ ก็อย่าลืมนะครับก่อนอื่นใดก็ไปกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับให้กับ เอ่อ DRK Channel ใน YouTube นะครับสังเกตโลโก้ดีๆนะครับ โลโก้ก็ DRK Channel ทั่วโลกมันมีอย่างน้อย สองสาม อันนะครับเนาะดูโลโก้ให้เป็นสี น้ำตาลทองนะครับจะได้ ว่าตรงกับที่เป็นของผมเองนะครับเนาะอันอื่นไม่ใช่ครับเนาะ แล้วก็นี่คือใน YouTube นะครับส่วนใน Facebook ก็มีใน Facebook ส่วนตัวผมเองแล้วก็ในแฟนเพจของทางคลินิก นะครับก็เช่นเคยเนาะก็วันพุธจะให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับด้าน ศัลยกรรมตกแต่งในแง่ของสุขภาพโดยรวมนะครับ รวมถึงความงามด้วยนะครับสุขภาพองค์รวมนี่ ผมรวมไปถึงการรับประทานอาหารเสริมเลยนะครับเดี๋ยววันหลังก็จะเจาะอาหารเสริมเป็นตัวๆเลย นะครับที่ inbox เข้ามาเยอะมากๆช่วงนี้ก็เป็นเรื่องของวิตามินซีคอลลาเจนอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวก็จะเล่าให้ฟังหมดเลยเอาแบบละเอียดเป็นไปจนถึงโมเลกุลเลยนะครับนี่คือ Health and Beauty ที่ผมจะเล่าให้ฟัง ลากยาวไปจันดันเรื่องของเจ็บไข้ได้ป่วยโรคทั่วไปนะครับที่เกี่ยวกับด้านศัลยกรรมตกแต่งนะครับศัลยกรรมเสริมสร้างจนไปถึงความสวยความงามนะครับเนาะ ไม่งั้นถ้าได้พูดถึงความสวยความงามเนี่ยพูดทุกอาทิตย์เนี่ยผมว่าไม่มีอะไรจะพูดนะครับใน ในลำดับหลังๆไปครับเนาะอันนี้ก็หาเรื่องที่มันน่าสนใจนะครับแล้วอยู่ในขอบเขตของศัลยกรรมตกแต่งที่พอจะเล่าให้ฟังได้ที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามที่พอจะเล่าให้ฟังได้เนาะประมาณนี้ ก็วันนี้ที่อยากจะเล่าให้ฟังคือว่า คลิปที่ผมทำเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยเกี่ยวข้องกับ Smash ก็คือการดึงหน้าที่เกี่ยวข้องกับชั้น Smash นะครับ ก็เล่าให้ฟังดังนี้นะครับเนาะ เอ่อพอเรามีอายุหน่อยใช่ไหมครับก็เป็นธรรมดามันหย่อนคล้อยนะครับเนาะที่จะเล่าให้ฟังดังนี้นะครับเมื่อคลิปก่อนๆหน้านี้เนี่ยผมพูดถึงการดึงหน้า จำได้ไหมครับวิวัฒนาการของการดึงหน้าเนี่ยก็มีมาเป็นหลักหลักร้อยปีครับเนาะสมัยก่อนเขาก็แค่ผ่าตัด ตัดหนังทิ้งอะใช้คำว่า excision อะคือตัดแต่ผิวหนังที่หย่อนคล้อยทิ้ง ซึ่งมันเหมือนดูมันเด็กลงนะครับแต่ว่ามันก็เป็นการ เอาผิวหนังส่วนเกินที่หย่อนคล้อยออกเท่านั้นเอง นะครับแต่เมื่อวิวัฒนาการทางด้านกายวิภาคเจริญมากขึ้นนะครับแล้วก็คุณหมอทางด้านศัลยกรรมตกแต่งเนี่ยได้ เข้าไปดูพังผืดชั้นเนื้อต่างๆของบริเวณใบหน้าเนี่ยทำให้พบอวัยวะสำคัญหลายๆอย่างซึ่งเกี่ยวข้องกับการดึงหน้าฉะนั้นการดึงหน้าจากนั้นเนี่ยมันก็ go deep ลึกลงไปเรื่อยๆนะครับมันไม่ใช่แค่ผิวหนังแล้วนะครับลงมาจนถึงเอ่อเรียกอะไร smash นะครับลงมาจนถึง retaining ligament นะครับ ลงไปลึกถึงขนาดนั้นเลยนะครับซึ่งมันทำให้เทคนิคการดึงหน้าเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปต่างๆนานามากมายนะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟัง ง่ายๆนะครับให้เห็นเป็นภาพรวมก่อน สุดท้ายแล้วเนี่ยในคลิปถัดๆไปผมจะเจาะลึกเป็นอันๆเลยนะครับเนาะว่าดึงหน้าแต่ละแบบมันเป็นยังไงยังไงยังไง และเราหน้าแบบนี้มันจะเหมาะกับวิธีแบบไหนนะครับอันเนี้ย ถ้าใครตาม DRK Channel นะครับเผลอๆคุณอาจจะมีความรู้กว่า คุณหมอที่เขา ไม่ได้ศึกษาลึกๆเกี่ยวกับการดึงหน้านะครับเนาะ เราจะมีความรู้แบบนี้ไปพบคุณหมอเขานะครับซึ่งผมว่า เป็นสิ่งน่าตบมือนะครับทำให้วงการมันพัฒนาขึ้นไม่ใช่ว่าหมอบอกอะไรแล้วก็ต้องเชื่อนะครับเนาะบางทีคนไข้มีความรู้มากๆเนี่ย ก็ต้องต้องทำให้หมอเขาเกรงใจครับว่าคุณก็ไม่ได้รู้น้อยนะครับเนาะ ก็เล่าให้ฟังนะครับเนาะก็ เอ่อผมพูดถึงแค่ smash นะครับแต่วันนี้จะพูดถึง retaining ligament พูดถึงภาพรวมตั้งแต่ความเสื่อมตั้งแต่ผิวหนังยัน ลงไปชั้นลึกเลยนะครับว่าแล้วเราจะแก้ปัญหาด้วยการดึงหน้าอย่างเดียวหรือเปล่านะครับคำตอบคือไม่ใช่นะครับแล้วเราก็มาดูกัน <coughs> นะครับ งั้นคนที่สูงวัยนะครับใบหน้าหย่อนคล้อยนะครับเนาะหย่อนคล้อยตั้งแต่ผิวหนังไขมันใต้ผิวหนังนะครับเดิมที่เคยมีเยอะก็ลดจำนวนลงแล้วก็เคลื่อนย้ายในตำแหน่งที่มันตกลงงั้นไขมันมันก็ ไขมันใต้ผิวมันก็ห้อย เปลี่ยนตำแหน่งมันลงมาด้วยนะครับร่วมกับ volume ที่มันหายไป นะครับ ตัว smash ก็หย่อน retaining ligament คือเส้นเอ็นที่ยึดใบหน้าไว้ก็หย่อน อยู่ตัวไหนอะไรยังไงนะเดี๋ยวไปพาไปดูนะครับกระดูกก็สึกหรอนะครับมันมีการงานวิจัยนะครับเอ็กซเรย์เปรียบเทียบกระดูกเนี่ยที่อายุมากขึ้นเนี่ยเขาพบกระดูกบางตำแหน่งมันสึกลงนะครับเนาะ ตามวัยนะครับเนาะหูเหอก็หย่อนยานยืดออกหมดนะครับเนาะ งั้นแก่ตัวแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรดีนะครับเนาะ ทีนี้ถ้าเราดึงหน้ามากไปใช่ไหมครับ ดึงเยอะไปเนี่ยหน้าที่เคยยิ้มแย้มอาจจะดึงหน้า คิ้วกระดกตาแหกนะครับชี้เป็น เป็นตัวละครใน แม่มดในดิสนีย์เลยนะครับเนาะผมว่ามันก็ไม่เหมาะหน้าตามันจะตกใจตลอดก็คงจะไม่ดีนะครับเพราะเนี่ยในความหมายผมคือการดึงหน้าถ้าดึงที่ดีเนี่ย เอ่อจริงๆริ้วรอยนะครับมันก็เป็นสัญญาณของความอบอุ่นได้เหมือนกันนะครับเนาะเราก็มีมันประมาณนึงนะครับเนาะแต่ว่าไม่ได้เยอะจนเกินไปอันไหนที่มันเยอะเนี่ยเราก็กำจัดมันออกไป อย่างเหมาะสมนะครับเนาะ ไม่ใช่ว่าดึงจนตึงมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างรูปแม่ลูกนะครับ ให้คุณแม่นี่ไปดึงหน้ายังไงก็ไม่มีทาง หน้าตึงเท่าลูกสาว จริงไหมครับ แล้วก็คุณผู้หญิงทั้งหลายเนี่ยคิดว่าตัวเองดึงแล้วจะกลายเป็นแบบเนี้ย มันไม่ใช่หรอกครับ มันก็แค่ใบหน้าตึงขึ้น แต่อย่างหลายส่วนเนี่ยมันก็จะเสื่อมลงด้วยนะครับ ยังไงก็สวยสู้สาวๆไม่ได้ นะครับ พูดแบบทะลึ่งนะครับผู้ชายอย่างผมอะครับ ไม่ใช่เป็นหมอศัลย์นะครับ เจอคนหน้าตาแบบนี้กับแบบนี้นะครับ แบบนี้อ่ะให้คนนี้ก็ได้ คนนี้เป็นนางงามจักรวาล คนนี้เป็นเด็กบ้านๆธรรมดา ผมถามว่าผู้ชายเลือกใครครับ ก็ไม่ได้เลือกนางงามจักรวาลที่อายุ เจ็ดสิบสอง ถูกต้องไหมครับ เขาก็เลือกเด็กอายุ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ที่หน้ามันตึงดีกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยการดึงหน้ามันคงไม่สามารถทำให้เรากลับไปเป็นสาวเหมือนเราอายุ ยี่สิบ ได้นะครับเนาะ แต่ว่ามันทำให้เรา เอ่อ เขาเรียกอะไร สวยยังมีคุณค่าในช่วงอายุประมาณเรานะครับ อย่างเหมาะสมนะครับ และดูดีนะครับ จึงเป็นที่มาที่ไปของคำในวันนี้ว่า less is more นะครับ ก็คือว่าจริงๆการทำเยอะมากเกินไปอาจจะไม่ดีก็ได้นะครับ จริงๆเราแก้บางส่วนที่จำเป็นเนี่ยอาจจะเป็นการดีเสียกว่านะครับ ถ้าให้คนไข้เนี่ยสวยตามวัย ในสิ่งที่เขาควรจะเป็นนะครับ ทีนี้เนี่ยผมก็จะมาไล่ anatomy นะครับ หรือกายวิภาคของ เอ่อ เรื่องบางเรื่องที่สำคัญมากบน การผ่าตัดดึงหน้านะครับ คราวที่แล้วผมพูดถึง S M A S H นะครับ วันนี้เราจะพูดถึง retaining ligament ด้วยนะครับ ให้เข้าใจเป็นภาพดังนี้นะครับ ภาพนี้จะสื่อความหมายต่างๆ นานาได้ดีมากเลยนะครับ เนาะ ทีนี้เรามาไล่ก่อนว่าไอ้ S M A S H กับ retaining ligament มันอยู่ตรงไหนนะครับเนาะ อันนี้เอาที่ผิวหน้าเป็นเกณฑ์เนาะ ผิวหนัง ไขมันใต้ผิวหนังนะครับ เห็นเส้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 นตรงนี้ไหมครับ อันนี้เขาเรียกว่า retinacular cutis ก็คือเป็นผังผืดที่มันงอกต่อมาจาก retaining ligament retaining ligament ก็เหมือนคิดง่ายๆก็เหมือน ถ้าคิดว่าเป็นเสา นึกถึงเสาสูงๆนะ เสาไฟสูงๆ มันจะมี ลวดดึงรอบๆใช่ไหมครับ ลวดดึงรอบๆนี่คือ retaining ligament retaining ligament นี่ก็ดึงให้ผิวหนัง กับไขมันใต้ผิวหนังเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ ถูกต้อง นึกถึงท่ายืนเนาะ ถ้ากลับไปนี่เป็นท่ายืน ถ้าไม่มี retaining ligament เนี่ยทุกอย่างจะหย่อนคล้อยไปหมดเลยใช่ไหมครับ งั้นถ้ามี retaining ligament ที่ตึงพอเนี่ยใบหน้ามันก็จะไม่หย่อนคล้อยตามแรงโน้มถ่วง แต่เมื่อเราอายุมากขึ้นนะครับไอ้ retaining ligament เนี่ยมันก็หย่อนยานไปด้วยงั้นการดึงหน้าจึงต้องไปจัดการกับ S M A S H และ retaining ligament โอเคไหมทีนี้เนี่ยเราเรียนรู้เพิ่มอีก สองสาม ตัวนะครับ หนึ่ง retaining ligament อยู่ลึกๆเลยนะครับ สอง S M A S H คือเส้นนี้ นะครับ และอันบนเนี่ยที่อยู่ตรงชั้นสีเหลืองเนี่ยเรียก retinacular cutis ซึ่งเดี๋ยวจะมีรูปให้ดูนะครับ retinacular cutis อยู่ในชั้น subcutaneous ก็คือชั้นไขมันใต้ผิวหนัง นะครับ เอามาดูนะครับ อันนี้คือตำแหน่งของ retaining ligament นะครับ retaining ligament ก็คือสลิงยึดหน้าให้หน้ามันยกขึ้นนะครับเนาะก็ตามเส้นสีเขียวนี้นะครับเนาะก็มีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ และระหว่างเส้นสีเขียวเนี่ยก็จะมีไขมันชั้นตื้นกองอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยไขมันบนผิวหน้าเนี่ยมันจะถูกแบ่งเป็นล็อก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 เหมือนเป็นห้องเช่าเนี่ยไหมครับเนาะ เมื่อเราอายุมากขึ้นเนี่ยไขมันในแต่ละช่องเนี่ยมันลดลงนะครับ รวมทั้งมันเคลื่อนลงล่าง เพราะว่าเอ็นสีเขียวเนี่ยมันหย่อนลง งั้นไขมันมันก็จะทิ้งตัวลง ล่างด้วย เมื่อเราอายุมากๆนะครับงั้นการดึงหน้าเนี่ยเราจึงต้องมีการคลายบางส่วนของ retaining ligament เพื่อขึงกลับให้มันตึงด้วยนะครับ เมื่อ retaining ligament ตึงนะครับ ไขมันที่อยู่ตามช่องนี้ก็จะถูก reposition ก็คือถูก set up กลับไปอยู่ในตำแหน่งเดิม โอเคไหมฮะ คนไข้จะนึกภาพของการ ดึงหน้าออกแล้วนะครับเนาะเพราะดึงหน้าอย่างที่เล่าให้ฟังในคลิปนะครับ มันถ้าให้ได้ผลเนี่ยมันต้องดึง SMAS ด้วยให้ตึง นะครับเนาะ รูปนี้คือรูปที่สำคัญมากนะครับ ถ้าเป็นนักเรียนแพทย์นะครับมาแอบดูนะ ก็ต้องจำรูปนี้ไว้เลยนะครับ ถ้าอนาคตคุณหมอ นักเรียนแพทย์ท่านนั้นนะครับ อยากจะไปเป็นคุณหมอศัลยกรรมเนาะก็ต้องรู้รูปนี้เลยนะครับ ข้างล่างเนี้ย คือ periosteum periosteum ก็คือเยื่อหุ้มกระดูก ข้างบนนี้คือผิวหนัง โอเคไหมครับ ต้นไม้ต้นนี้ก็คือ ต้นที่เป็นว่า retaining ligament โอเคไหมครับ ขึ้นมาเนาะเพื่อมันขึ้นมาถึง SMAS ก็แตกขนาดแขนง สร้างเซนเต็มไปหมดเลยนะครับ ยึดโยงผิวหนังให้แข็งแรง นะครับ ทีนี้เนี่ยเวลาเราแก่ตัวมากขึ้นเนี่ย มันไม่ใช่แก่พร้อมกันทุกชั้น ถูกต้องไหมครับ ส่วนใหญ่ที่ทำให้ผิวเราแก่เกิดจากอะไรครับ แสงแดดใช่ไหมครับเนาะแสงแดดข้างนอกทำให้เกิดความเสื่อมด้านนอกงั้นส่วนใหญ่เนี่ยด้านนอกมันจะเสื่อมก่อน งั้นผิวหนังก็จะเสื่อม เกิดริ้วรอย รอยแห้ง รอยยับ เกิดฝ้ากระนะครับเนาะ ส่วนไขมันใต้ผิวหนังที่เกิดขึ้นคือมันก็จะฝ่อลง atrophy นะครับ แล้วก็เคลื่อนย้ายไปเพราะว่าเอ็นพวกเนี้ย retinacular cutis เนี่ย มันหย่อนยานก่อนนะครับ ถ้าเปรียบเทียบระหว่างกิ่งก้านใบกับลำต้นใหญ่ซึ่งเป็น retaining ligament อันไหนหย่อนก่อนครับ คำตอบคือข้างบนมันก็จะหย่อนก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้ที่อายุไม่ได้มากนะครับ และเริ่มมีใบหน้ามีหย่อนคล้อยบ้างเล็กน้อยเนี่ย การไปดึงหน้าเลยไปแก้ที่ SMAS หรืออะไรที่เกี่ยวกับ retaining ligament เนี่ยมันอาจจะเยอะไป นะครับงั้นคนไข้หลาย ๆ คนจึงได้ประโยชน์จากการทำอะไรครับ หนึ่ง ถ้าผิวหนังก็ resurface ใช่ไหมครับทำ rejuvenation อาจจะเลเซอร์ใช่ไหมทำ เอ่ออะไรอะพวก HIFU หรือเป็นพวกไอ้ Ulthera ที่เป็นเครื่องอัลตราซาวด์ความร้อนที่ทำให้ผิวหนังมันกระชับขึ้น ทำให้ตัว retina retinacular ligament เนี่ยมันตึงขึ้น นะครับเนาะเรามาดูเนาะว่าทำอะไรกันได้บ้าง อันนี้ผิวหนังก็ทำ skin rejuvenation ใช่ไหมครับ ส่วนถ้าเป็นบริเวณแถวๆนี้นะครับ ที่มีอายุมากขึ้นแล้วมันฝ่อก็มีอะไรบ้างเติมไขมัน ใช่ไหมครับ หรือแม้กระทั่งฟิลเลอร์ เอ่อคือพูดฟิลเลอร์กับหมอศัลยกรรมตกแต่งเนี่ยบางทีเขา พวกผมอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าจริงๆเนี่ย แหล่งที่ดีของการใช้ฟิลเลอร์ที่พวกเราใช้แล้วสบายใจกว่าคือการใช้ไขมันคนไข้เอง นะครับ แล้วก็ราคามันย่อมเยากว่าด้วย ถ้าเปรียบเทียบกับฟิลเลอร์ ซี ซี ต่อ ซี ซี นะครับเนาะก็เติมไขมันนะครับร่วมอาจจะทำหัตถการบางอย่างที่บอกเนาะอัลตราซาวด์เอ่อ Ulthera หรืออะไรก็ตามที่เป็นชื่อทางการค้าเขานะครับทำให้ผิวหนังบริเวณเนี้ย มันกระชับขึ้น มันเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มีอายุประมาณนึงแต่ว่าหย่อนคล้อยยังไม่ได้มากใช่ไหมครับผิวหนังเปลี่ยนแปลงไปนะครับไขมันลดลงนะครับแต่ว่ายังไม่ SMAS หรือ retaining ligament ยังไม่ได้หย่อนเนี่ยงั้นการผ่าตัด อาจจะยังไม่จำเป็นนะครับแค่ทำ skin rejuvenation กับทำ fat graft เติมไขมัน ให้ผิวหน้า ทำกับหัตถการบางอย่างเช่น Ulthera หรือการยกกระชับใบหน้าด้วยคลื่นความร้อนเนี่ยก็น่าจะพอแล้วนะครับแต่ถ้าเยอะกว่านี้นะครับ กิ่งก้านไปหมดแล้วนะครับ ต้นไม้ลำต้นใหญ่ก็เอียงหย่อนยานไปด้วยอันนี้คือต้องถึงคราวทำ facelift แล้วนะครับเพราะ facelift มันต้องยุ่งกับชั้น SMAS แล้วนะครับเนาะมันอาจจะต้องมีการ ตัดเอ่อ retaining ligament ในบางตำแหน่งนะครับเพื่อดึงหน้าให้มีมีการเคลื่อนไหว ดึง lifting effect ได้มากขึ้น นะครับรูปเนี้ย จำไว้เลยนะครับงั้นจากนี้ไปนะครับคลิปหลังๆของ DRK ที่เราจะพูดถึงเรื่องการดึงหน้าเนี่ยผมจะแบ่งเป็น area เป็นชั้นๆเลยนะครับ ถ้าผิวหน้ามีปัญหาเรามี choice ทำอะไรบ้างนะครับหรืออ่ะถึงตรงนี้มีปัญหา ทำอะไรบ้างใช่ไหมครับหรือมันลึกมาถึงตรงนี้แล้วทำอะไรบ้าง แน่นอนว่าถ้ามีแต่ข้างบนก็ทำแต่ข้างบนถูกต้องไหมถ้ามีข้างล่าง แสดงว่ามันต้องทำข้างล่างด้วยและข้างบนด้วยแต่ถ้าหน้าหย่อนยานนะครับโอเคดึงหน้าแล้วอาจจะต้องตามด้วยเติม fat graft ในบางตำแหน่งหรือแม้กระทั่งอาจจะจบด้วยการทำ skin rejuvenation คือทำผิวหนังให้มันดูอ่อนเยาว์มากขึ้นนะครับคือยิ่งลึกเนี่ยก็ต้องทำลึกชั้นตื้นก็ต้องไล่ทำไปให้หมดด้วยนะครับอันนี้รูปนี้คือรูปที่สำคัญนะครับ ก็นี่ก็เลยตัวอย่างของการทำ skin rejuvenation นะครับเลเซอร์เนาะก็มันก็มีหลากหลายนะครับก็อันนี้ก็แบ่งงานให้คุณหมอทางด้านผิวหนังทำบ้างนะครับเนาะ หรือแม้กระทั่งการเติม fat นะครับก็ดูดไขมันมาจากหน้าท้องบ้างนะครับต้นขาบ้างนะครับเนาะแล้วก็มาปั่น ทำให้เซลล์มันเล็กลงนะครับอาจจะเป็น macro fat graft nano fat graft micro fat graft ก็แล้วแต่วัตถุประสงค์ในการใช้ของเรา นะครับก็ต้องมาปรึกษากันดูนะครับว่า ใบหน้าอย่างพวกเรามันเหมาะกับอะไรเนาะ แล้วก็ดึงหน้าเนาะ facelift surgery อันนี้ก็คือต้องลงไปลึกแล้วนะครับเนาะแต่คนไข้เหล่านี้เนี่ย พอดึงหน้าเสร็จก็ต้องมาดูแลเรื่อง skincare นะครับแล้วบางตำแหน่งถ้ามันตอบไปอย่างเช่นขมับตอบหรือร่องใต้ตาตอบเนี่ยอาจจะต้องมีการเติมไขมันร่วมด้วยทำให้ใบหน้ามันดูอ่อนเยาว์มากขึ้นแล้วก็จบด้วยการทำ skincare นะครับเนาะ อ่ะทีนี้มาดู case study นะครับก็เดี๋ยว จะพอมีรูปตัวอย่างให้บ้างนะเห็นแวบๆนะครับว่าดึงหน้าแล้วเป็นยังไงเนาะ อันนี้ก็ได้เห็นนะครับว่าเราก็เลาะมาตรงชั้น อันนี้ยังเป็น subQ อยู่นะครับนี่ก็ไปตัดเอา retinacula นะครับข้างล่างนี่คือ SMAS นะครับเนาะ ข้างบนเขาเรียกว่า skin flap แล้วเราก็เย็บ เอาตัว SMAS นะครับเข้ามาให้มันตึงขึ้นทับเกยเกยทับกันประมาณเซนถึงสอง สอง เซนหนึ่งถึงสองเซนนะครับเพราะฉะนั้นใบหน้ามันก็จะตึงขึ้นมากๆเลยนะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูดึงให้ดูนะครับ เดี๋ยวนะ โอเค ผมย้อนหลังให้นิดนึงนะครับ อ่ะเดี๋ยวเขาดึงให้ดู เห็นไหมครับเนาะอันนี้คือ สแมัช นะครับ ดึงดึกๆเลยดึกๆเลยเห็นไหมครับเนาะมันก็ขยับเนาะ เครื่องหน้าที่มันอยู่ชั้นลึกก็ถูกขยับด้วยนะครับ กิ่งก้านอันใหญ่ก็ขยับไปด้วยนะครับ ผิวหนังด้านบนก็ขยับไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเรายึด สแมัช ได้ดีแล้วเนี่ยการ ดึงหน้าก็จะได้ผลค่อนข้างดี นะครับ แล้วก็ตามด้วยการ ตัดผิวหนังส่วนเกินออกนะครับเนาะ ตัดผิวหนังส่วนเกินออกนะครับเนาะงั้นผิวหนังที่ถูกตัดออกเนี่ย เย็บปิดนะครับ จะไม่มีความตึงที่ผิวหนังเลยนะครับเนาะเพราะว่า สแมัช มันถูกดึงให้ตึงแล้วนะครับ ผิวหนังมาโดนโกยขึ้นมาทั้งหมดแล้วนะครับมันแผลก็จะหายค่อนข้างสวยถึงสวยมากๆนะครับ เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ เนาะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ทำให้คร่าวๆนะครับ ลองดูกัน อาจจะไม่มีเสียงนะครับ เนาะ นี่ก็เย็บ สแมัช ดึงตึงนะครับ แล้วก็เครื่องหน้าในแนวกลางแล้วก็ตัดแต่งนิดหน่อยหนังตาห้อยอยู่ก็ตัดเพิ่มนิดนึงนะครับ ก็สวยงามได้เป็นอย่างดีนะครับเนาะ ก็เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับ คลิปอาจจะยาวหน่อยนะครับ เพราะว่า เรื่องหลายๆเรื่องมันเป็นเรื่องที่ต้องอธิบายให้เข้าใจนะครับเนาะเพราะเนี่ยคนไข้หลายๆคนที่ มีการวางแผนว่าจะไปดึงหน้านะครับ ก็ควรจะเข้าใจเรื่องพวกนี้ไว้นะครับ สแมัช คืออะไรนะครับ retaining ligament คืออะไรนะครับ retinacular cutis คืออะไร และฟังก์ชันคืออะไร ทั้งหมดทั้งปวงที่กล่าวมาสามอย่างเมื่อกี้ให้นึกถึงต้นไม้ใหญ่ แต่กิ่งก้านสาขานะครับ ผ่านชั้น สแมัช retaining คือลำต้น สแมัช คือ ชั้นที่สำคัญในการดึงหน้านะครับ แล้วก็แต่งกิ่งก้านสาขาเป็น retinacular cutis นะครับ เป็นน้อยเป็นแต่ข้างบนก็อาจจะใช้ skin treatment บวกกับ fat grafting หรือ filler แต่ถ้ามันลงลงมาถึง สแมัช แล้วนะครับ หย่อนยานถึง สแมัช ก็ต้องดึง สแมัช รวมทั้ง retaining ligament ในบางตำแหน่งด้วย นะครับ ผมว่าวันนี้เราประชาชนทั่วไปได้ความรู้ดึงดึงหน้าไปดีมากๆเลยนะครับเนาะอย่างนั้นก็มีไอเดียในการไป คุยกับคุณหมอก็ได้นะครับ ว่าใบหน้าอย่างพวกเราควรจะเหมาะกับการดึงหน้าแบบไหน การทรีทเมนต์แบบไหนนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมไปกด ไลค์นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับทีมงาน DRK ของพวกเราด้วย นะครับ แล้วเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ